สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ J Automotive นะครับวันนี้นะครับมาเจาะลึกสเปคเครื่องยนต์เจ้า Corolla Cross นะครับก็ Corolla Cross ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีมากนะครับของ Toyota นะครับเป็นรถประเภท crossover นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับตัวยกสูงนะครับก็เหมาะกับท้องถนนบ้านเรานะเพราะว่าทรงมันเป็นทรงเก๋งนะครับยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับก็ เหมาะกับบ้านเราแล้วก็เป็นรถที่ทนทานเนาะเสถียรด้วยนะครับระบบไฮบริดตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับปรับปรุงระบบตัวไฟฟ้ามาเพิ่มเติมนะครับก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับจาก นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับเป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับก็ เครื่องยนต์ตัวนี้นะจริงๆก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะ สอง ซี อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี ครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับเป็น Double Overhead Camshaft นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ใน ตัว Corolla Altis นะครับมาอย่างช้านานนะครับก็เชื่อถือได้นะครับว่าพื้นฐานของตัวเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ท่อนล่างหรือว่าท่อนบนครับฝาสูบเองหรือว่าพวกก้านสูบต่างๆเนี่ยแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างรถแท็กซี่ที่ใช้กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นติดกงติดแก๊สเนี่ยก็คือระบบวาล์วเนี่ย ถึกทนนะครับก็ใช้งานได้นานนะครับ เครื่องบล็อกนี้นะครับจริงๆแล้วมันวางอยู่ในตัว Prius ด้วยนะครับบล็อกนี้เลยนะครับก็ ทนทานเนาะผมว่ามันใช้กัน สองสามแสนโลที่เป็นรถแท็กซี่สีเหลืองๆครับ Prius ยังใช้กันอยู่นะทุกวันนี้ปัญหาน้อยสำหรับพื้นฐานตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆก็รับประกันยาวนานนะแบตเตอรี่ต่างๆก็สิบปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเงื่อนไขก็คือท่านผู้ชมเนี่ยต้องแบบเข้าศูนย์นะครับตลอดนะครับเพื่อรักษา ตัวการ warranty ของตัวแบตเตอรี่เอาไว้นะครับพวกอินเวอร์เตอร์นะครับตัวแปลงไฟเรียกว่าตัวแปลงไฟดีกว่าชุดนี้นะครับก็ห้าปีนะครับไม่จำกัดระยะทางรวมไปถึงตัว generator นะครับตัวปั่นไฟแล้วก็ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยครับก็ห้าปีไม่จำกัดระยะทางนะแต่ว่าโอกาสการเสียน้อยนะ ตามประวัติต่างๆเนี่ยผมว่าอินเวอร์เตอร์ต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้ทนทานครับ จะมีก็ เกิดการชนต่างๆนะครับโดนเสื้อพวกอินเวอร์เตอร์พวกนี้แตกนะครับถึงจะต้องเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วการใช้งานต่างๆนั้นก็ถือว่า ทนทานนะครับไร้ปัญหานะครับส่วนปั๊มนะครับ เอ บี เอส ต่างๆที่เป็นปั๊มไฟฟ้าพวกนี้พัฒนามาแล้วเนาะรุ่นเก่าๆบางท่านอาจว่าเออเป็นคัมรี่พวกนี้รุ่นเก่าๆนะ สองจุดสี่ ไฮบริดเนี่ยอาจจะพังง่ายแต่ตัวนี้ผมว่ามัน ทนทานนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ข้อดีของตัวรถไฮบริดก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับวิ่งช้าๆเนี่ยเขาไม่แทบจะไม่ติดเครื่องขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็การดูแลรักษาต่างๆก็น้อยลงนะครับเพราะว่าสายพานหน้าเครื่องต่างๆนี่ก็โดนเอาออกไปนะครับคอมแอร์นะครับ ต่างๆก็ขับเคลื่อนด้วยตัว มอเตอร์นะครับเขาเป็นไฟฟ้าขับเคลื่อนนะเห็นไหมหน้าเครื่องของเขาเนี่ย จะไม่มีสายพานเลยนะฮะ ก็ดูแลเฉพาะตัวเครื่องยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับส่วนตัวระบบไฟฟ้าพวกนี้มันเป็นระบบปิดอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนเฉพาะน้ำยาหล่อเย็นนะครับกระปุกเล็กตัวนี้แสน แสนหกครับแสนสี่แสนหกนู่นนะถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็บางท่านเนี่ยใช้รถแสนกว่าโลก็หลายปีนะสี่ห้าปีบางท่านเพิ่งจะแสนกว่าโลก็ดูแลน้อยนะครับสำหรับดอกนี้นะฮะอ่ะทีนี้มาดูสเปคเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ เอฟ อี นะ เอฟ เอ็กซ์ อี ดิฮะ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เพียวๆ เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันนะครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ รองรับนะครับ อี ยี่สิบ นะครับ ส่วนมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ ขนาด หกร้อย โวลต์นะครับ เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น Lithium-ion นะครับ สองร้อยเจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ สองร้อยเจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ ห้าสิบหก แอมแปร์นะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานควบคู่กับตัวเครื่องยนต์นะครับ รวมแรงม้ากันแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ อัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่เฉลี่ยนะ สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ วินาทีนะครับ แปดสิบถึงร้อยยี่สิบ นะครับ แปดจุดเจ็ดสอง วินาทีครับผม Top speed เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวมาตรวัดนะครับ วิ่ง หนึ่งร้อย นะครับ ก็เพี้ยนไปประมาณ สาม นะ ตัวมาตรวัดของรถยนต์เนี่ยวิ่ง ร้อย แต่ว่าใน จี พี เอส เนี่ยขึ้น เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เพี้ยนเล็กน้อยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันวิ่งจริงนะครับ วิ่งร้อยเปิดแอร์นั่ง สี่ คนนะ ก็ประมาณ สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โรงงานเคลมไว้ ก็ ยี่สิบสาม กว่าเนาะ จริงๆแล้ววิ่งก็ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าประหยัดนะครับ ประหยัดกว่า อีโคคาร์นะ แล้วเราได้ไซส์รถประมาณนี้ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะ นะฮะ ก็เชื่อถือได้ครับ เครื่องยนต์เนี่ย อย่างที่บอกไปเครื่องยนต์ สอง ซี อาร์ เนี่ยอยู่ใน Altis นะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับ ทนทานนะครับ ระบบวาล์วต่างๆก็เป็น Duo VVT-i นะ ประหยัดดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่จุกจิกเลย ไม่มีไฟชงไฟโชว์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าการดูแลรักษาแล้วก็การใช้งานระยะยาวนะ ก็จะมี เรื่องพวกคอยพวกนี้นะครับ เสียบ้างนะ ถ้าคนที่ใช้ Prius อยู่นะครับ ก็จะมีพวกคอยจุดระเบิดเสียเป็นตัวตัวเครื่องยนต์เคกสั่นนะครับ อาจจะเปลี่ยนบ้าง แต่ตัวนี้อย่าลืมนะครับ ด้วยการระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบต่างๆของระบบไฟเนี่ยพัฒนามาเยอะขึ้นนะครับ ก็โอกาสที่จะเสียเนี่ยน้อยลงนะครับ หัวเทียนนะครับ เป็นหัวเทียนอีริเดียมนะครับ แสนโลเปลี่ยนครั้งนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ใช้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับทำงานควบคู่กับตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็ โตโยต้าเนี่ยทำรถไฮบริดมาอย่างยาวนานนะ เชื่อถือได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้อัตราการสิ้นเปลืองที่ดีด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือกว่า รถไฟฟ้านะ ผมว่าโตโยต้ายังไง ยังไงก็มีความแบบเสถียรมั่นคงนะ ศูนย์บริการเยอะนะครับ แล้วก็จุดแข็งของรถไฮบริดพวกนี้คือไม่ต้องจอดชาร์จไฟนะ ท่านผู้ชมที่ใช้รถไปเป็นแบบคันหลักนะ จะเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ไปเจอเทศกาลขึ้นเขาลงห้วยก็ ไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องชาร์จไฟเลยนะครับ ก็ใช้ระบบไฮบริดไปนะครับ เครื่องยนต์ติดมันก็ชาร์จกลับไปให้ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชมอยู่นะครับ อยากจะรู้สเปคเพิ่มเติมตรงไหนก็สอบถามกันมาได้นะครับ ผมยินดีจะเข้าไปตอบนะครับ กับสเปคตัวเครื่องยนต์นะครับ สอง ซี อาร์ นะครับ ตรงนี้นะ สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ข้อมูลอาจจะแบบ ลึกไปนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าท่านผู้ชมที่แบบไม่ได้แบบ fix เรื่องเครื่องยนต์มากนะครับ ก็มาบอกเล่ากันนะครับ สอบถามปัญหาการใช้งานต่างๆ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับกับเครื่องยนต์ สอง ซี อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ถ้าเกิดอยากทราบสเปคตรงไหนนะครับ อยากให้ทำสเปคส่วนไหนของตัว Corolla Cross หรือว่ารถยนต์ Toyota รุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ กับบล็อกเครื่องยนต์นี้